สวัสดีครับเหล่า hunter ทั้งหลายวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาพบกับเรื่องน่ารู้และข้อมูลต่างๆภายในเกมที่ผมมั่นใจว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆอย่างแน่นอนไม่มากก็น้อยโดยคลิปนี้จะรวมเทคนิคที่ผู้เล่นใหม่ควรทำไปจนถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเกมการเล่นและเทคนิคต่างๆที่ช่วยให้เพื่อนๆเล่นได้สะดวกขึ้นไปจนถึงรายละเอียดของการต่อสู้กับมอนที่เป็นข้อมูลสนุกๆด้วย ก่อนจะเข้าเนื้อหาวันนี้ผมพาผู้ช่วยประจำตัว hunter ทุกคนมาช่วยอธิบายเนื้อหาบางส่วนด้วยเพราะงั้นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับอย่ารอช้าเลยให้ผู้ช่วยของผมได้อธิบายหัวข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ Alma เองนะคะ อย่างแรกเลยสิ่งที่อยากพูดก็คือเรื่องของการทำฟาร์มไอเทม ในเกมนี้จะมี skill การทำฟาร์มที่มีประโยชน์มากๆ นั่นก็คือ Geologist และ Botanist skill Botanist เมื่อเราใส่ครบ 4 เลเวล เราจะสามารถเก็บทรัพยากรประเภทพืชสมุนไพร แมลง รวมไปถึงเห็ดได้มากขึ้น
Nice.
และ skill Geologist เมื่อเราใส่ครบ 3 เลเวล เราจะสามารถเก็บกระดูกและแร่จำนวนมากเพิ่มขึ้นได้อย่างละชิ้น ต่อการเก็บแต่ละครั้ง
Another one, another one, another one.
และ2 skill ที่ว่ามานี้เป็น skill ที่เราหามาจากชุดต้นเกมได้ง่ายมากๆและมีประโยชน์ในช่วงต้นเกมมากๆเลยด้วย ปลาในเกมนี้จะมีการจับอยู่2ประเภท ประเภทแรกก็คือจับด้วยการตกและประเภทที่2คือการจับด้วยตาข่ายคือปกติแล้วตาข่ายภายในเกมนี้เราจะใช้จับสิ่งมีชีวิตเล็กๆภายในเกมซึ่งนั่นรวมไปถึงปลาด้วยแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขอยู่ก็คือถ้าเป็น quest ตกปลาเราจะต้องใช้เบ็ดตกปลาในการตกเท่านั้นและถ้าเป็นปลาใหญ่ที่ต้องตกในทะเลสาบก็ต้องใช้เบ็ดในการตกปลาเท่านั้นเพราะตาข่ายยิงไปไม่ถึงเพราะงั้นถ้าไม่ได้ทำ quest และไม่ชอบตกปลาการใช้ตาข่ายจึงเป็นทางเลือกที่สะดวกสุดๆ
ขอโทษนะคะ hunter ทั้งหลายที่ดูอยู่ นี่ขอแทรกหน่อยนะจำไว้นะคะทุกคน ถ้าเราไปแถวแหล่งน้ำและเจอฝูงปลา ก็อย่าหาเอา slinger ไปยิงฝูงปลานะจ๊ะ ไม่งั้นพวกมันจะหนีไปกันหมด
การวางแคมป์ภายในเกมนี้นอกจากเราจะวางด้วยตัวเองที่จุดตั้งแคมป์แล้วเรายังสามารถจัดการแคมป์ทั้งหมดได้ผ่านแมวผู้ช่วยที่อยู่ในแต่ละฐานหลักของเมืองได้เลยโดยไม่ต้องวิ่งไปเก็บหรือว่าซ่อมเองเวลาที่มันพังแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขในการจัดการแคมป์นั่นก็คือเราจะจัดการได้ก็ต่อเมื่อเราได้ค้นพบตำแหน่งจุดวางแคมป์แล้วเท่านั้นจุดไหนที่เรายังไม่พบมันก็จะไม่ปรากฏในรายการ
มีดพกแต่ละอันจะเปลี่ยนไปตามเข็มขัดที่ใส่ เช่นในคลิป hunter ใส่เข็มขัดอาเทียน มีดของ hunter ก็จะเปลี่ยนเป็นมีดเลเซอร์ แต่พอ hunter เปลี่ยนมาใส่เข็มขัดซูจา จากมีดเลเซอร์ก็จะกลายเป็นมีดอีกแบบหนึ่งแทน
เวลาที่เราสู้กับมอนม่วงให้เราสังเกตแผลสีฟ้าให้ดี ถ้าเกิดว่าเราสามารถปิดแผลสีฟ้าได้จะเป็นการบังคับให้มอนล้มทันที ถ้าเกิดว่ามอนไม่ได้ติดแอนิเมชันอะไรอยู่ มอนแต่ละตัวจะเปิดเผยจุดอ่อนชั่วคราวในตอนที่ต่อสู้แตกต่างกัน บางตัวจะเปิดจุดอ่อนก่อนโจมตีอย่างเช่นกิฟเซอรอส บางตัวจะเปิดหลังโจมตีเสร็จอย่างเช่นเนอร์ซิล่า และบางตัวก็จะเปิดระหว่างที่กำลังโจมตีอย่างเช่นบลังกองก้า ในขณะที่เรากำลังต่อสู้กับมอนบางประเภท เราจะได้เปรียบกว่าถ้าเราสู้ใกล้แหล่งน้ำ เช่น ถ้าเกิดว่าเราสู้กับคองกาลาล่าและบริเวณนั้นเราอยู่ใกล้น้ำ เราสามารถกลิ้งในน้ำเพื่อล้างสถานะผิดปกติจากการโจมตีของคองกาลาล่าได้ เพราะว่าตอนที่เราโดนบันเรอหรือว่าตดใส่เราจะติดสถานะตัวเหม็นทำให้เราไม่สามารถใช้ไอเทมฟื้นฟูได้นอกจากยาระงับกลิ่นหรือว่าเราไปกลิ้งบนน้ำ การกลิ้งบนน้ำเพียงครั้งเดียวจะทำให้การล้าง buff นั้นเกิดขึ้นทันที หรือแม้กระทั่งตอนที่เราโดนไฟ ปกติเราต้องกลิ้งถึง3ครั้งเพื่อดับไฟ แต่ถ้าเรากลิ้งบนน้ำเราจะกลิ้งแค่ครั้งเดียว ใน map Windward Plain ถ้าเราสู้กับไก่ไฟบริเวณโอเอซิสหรือบริเวณใกล้แหล่งน้ำ เราสามารถล่อมันไปสู้ในบริเวณน้ำได้ โดยจะทำให้เราได้เปรียบมากๆ เพราะว่ามันไม่สามารถจุดไฟได้ถ้าเราสู้กับมันในน้ำ ถ้ามอนกำลังจะใช้ท่าโจมตีท่าใหญ่ที่ทำ damage เยอะ หลอดเลือดของเราจะกระพริบแจ้งเตือนบอก ถ้าเราลองสังเกตดูเราจะพบว่าเนอร์ซิล่าจะมีหนังสีดำปกคลุมอยู่ ไอ้เจ้าหนังสีดำนี้คือหนังของกิฟเซอรอสนั่นเอง หนังที่ปกคลุมตัวมันอยู่จะแพ้ธาตุไฟ และเมื่อเราตีจนหนังขาดหมด มันก็จะเผยร่างจริงออกมาเป็นตัวสีขาว โดยในร่างนี้มันจะแพ้ธาตุสายฟ้า แต่หลายๆครั้งเราก็มักจะตีมันตายโดยที่หนังไม่ขาดได้เหมือนกัน เราเคยรำคาญเจ้าลิงบลังกองก้ากันไหมที่มันชอบเรียกลูกน้องออกมายัวเยี้ยเต็มไปหมดจนน่ารำคาญมากๆ ปัญหานี้จะหมดไปถ้าเราทำการหักเขี้ยวของมันได้ โดยปกติแล้วบลังกองก้าจะเรียกลูกน้องออกมาทีละ2ตัว แต่ถ้าเราสามารถหักเขี้ยวมันได้ มันก็จะหยุดเรียกลูกน้องออกมา แต่ว่าเขี้ยวของมันจะมีทั้งหมด2ข้าง และเราต้องหักมันทั้ง2ข้าง ถ้าเราหักได้ข้างเดียว ในตอนที่มันเรียกลูกน้องครั้งต่อไป มันก็จะเรียกออกมาตัวเดียว แต่ว่าถ้าเราหักครบทั้ง2ข้าง มันก็จะเรียกลูกน้องไม่ได้อีกเลย พวกมอนประกอบฉาก ถ้าเกิดว่าเราฆ่ามันตายแล้วปล่อยไว้5นาที ศพของพวกมันจะเน่าและกลายเป็นกระดูกให้เราเก็บได้ และถ้าเราโชคดีพอเราจะได้สปอร์มาใช้แลกของด้วย แต่ว่าไอ้สปอร์เนี่ยผมกดมาเป็นชั่วโมงเลยผมไม่เจอ ผมต้องขอโทษจริงๆที่ไม่มี footage ส่วนนี้ให้ แต่ว่าผมจะหาภาพมาแปะไว้นะครับ พวก Guardian Secret ใน map ไวเวเรียนก็เช่นกัน ถ้าเราฆ่าพวกมันแล้วทิ้งไว้ 5 นาทีก็จะมีโอกาสเกิดคริสตัลขึ้น ทั้งส่วนของสปอร์และคริสตัลคือโอกาสเกิดนะครับ ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกครั้ง
ในตอนที่เราสู้กับชะตาคาบรา ในขณะที่มันใช้ท่าพุ่งชาร์จด้วยลิ้น เราสามารถล่อให้มันไปงับถังระเบิด เพื่อสร้าง damage เพิ่มเติมได้
ทุกครั้งที่เราสู้กับมอนเมื่อเลือดของมอนลดจนถึงระดับหนึ่งมันจะทำการย้ายที่ ซึ่งการย้ายที่แต่ละครั้งก็น่ารำคาญมากๆ เพราะว่ามันหนีไปไกล และเราอาจจะต้อง warp แคมป์ใกล้ๆหรือวิ่งตามมันไปทั้งอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเรามีแฟลชติดตัว เราสามารถยิงแฟลชอัดหน้ามันให้มันหยุดการเคลื่อนที่ได้ มันเป็นการถ่วงมอนอีกวิธีหนึ่งและถ้าเกิดว่าเรา damage มากพอ เราก็จะสามารถจบ quest ได้ก่อนที่มันจะย้ายที่ด้วยการแฟลชขัดมอนแล้วก็ฆ่าหรือว่าจับมันนั่นเอง อีกหนึ่งวิธีรับมือกับมอนบางประเภทที่ใช้หางในการโจมตีอย่างอาร์คฟิลหรือว่าราเทียน พวกนี้นับว่าหางเป็นอวัยวะที่สำคัญมาก แต่จริงๆแล้วเราสามารถลดทอนความสามารถในการต่อสู้ของพวกมันได้ด้วยการตัดหางเป็นอันดับแรก ผมจะยกตัวอย่างราเทียนเพราะว่าเห็นความแตกต่างได้ดีกว่า การตัดหางราเทียนจะทำให้ระยะการโจมตีของท่าหางนั้นสั้นลง จะเห็นได้ว่าในระยะนี้ผมควรโดนหางมันแล้วแต่กลับไม่โดนเพราะว่าผมตัดหางไปแล้วนั่นเองอีกหนึ่งประโยชน์ในการตัดหางตอนสู้กับราเทียนนั่นก็คือการโจมตีด้วยหางจะไม่ทำให้เราติดพิษอีกต่อไป เพราะว่าต่อมพิษของราเทียนอยู่ที่หางครับ ในตอนที่เราสู้กับอุดดูน่าเวลาที่มันใช้ท่ากระโดดขึ้นฟ้าเราสามารถยิงแฟลชเพื่อหยุดมันจากการใช้ท่าที่ทำให้เกิดคลื่นน้ำน่ารำคาญได้ ถ้าเกิดว่าเราจะล่าอุดดูน่ามันจะมาพร้อมกับพายุฝนในช่วงต้นเสมอตอนที่เราปรุงอาหารให้เราลองเช็คดูวัตถุดิบว่าเรามีปลาชนิดนี้ไหมถ้าเกิดว่ามีผมแนะนำให้ใส่ลงไปด้วยเพราะว่าความสามารถของวัตถุดิบชนิดนี้คือการเพิ่มโบนัสดาเมจเมื่อเราตัวเปียกนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราสู้กับอุดดูน่ายังไงเราก็ต้องตัวเปียกแน่ๆเพราะว่าในช่วงแรกที่สู้ฝนจะตกแน่นอนการเพิ่มวัตถุดิบนี้เข้าไปจึงมั่นใจได้เลยว่าเราจะได้ใช้ skill ของมันแน่ๆ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ part นี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับผมใช้เวลาทำนานพอสมควรเลยและจะสังเกตได้ว่าช่วงหนึ่งเสียงผมเปลี่ยนไปเพราะว่าไมค์มันพังครับแบบพังดื้อๆเลยอ่ะแบบอยู่ดีๆไมค์ผมมันก็ไปต่างโลกเฉยเลยแย่มากแต่ว่าคลิปมันก็ต้องทำนะผมก็เลยต้องออกไปซื้อไมค์ตอนนั้นเลยเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆก็สามารถคอมเมนต์ติชมได้ที่ใต้คลิปนะครับคลิปต่อไปผมมี plan ไว้แล้วว่าจะทำอะไรก็สามารถรอดูได้เลยและจะพยายามลงให้เร็วกว่านี้ถ้าทำได้ครับขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับวันนี้ลาก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ